สิริมาวิมานนะแน่ จะไปไม่พูดถึงสิริมาก็ดูไม่ค่อยสมควรนะ เพราะว่าเขาเป็นคู่ปรับกันนะ สิริมาวิมานก็ต่อมาเลย มีเนื้อเรื่องว่าพระวังคีสะเถระประสงค์จะให้นางสิริมาเทพธิดาได้ประกาศบุญกรรมที่นางทำไว้ในครั้งก่อน ก็จึงสอบถามนางด้วยสองคาถานะ ว่าม้าทั้งหลายของท่านเทียมรถแล้วประดับอย่างเยี่ยมเป็นต้น สิริมาวิมานนั้นเกิดขึ้นอย่างไร ก็เรื่องก็เกี่ยวกับอุตราวิมานนั่นแหละ พระวิภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเวฬุวันสถานที่เลี้ยงกระแต ที่กรุงราชคฤห์สมัยนั้นคณิกาชื่อสิริมาที่กล่าวไว้ ในอุตราวิมานละทิ้งงานที่เศร้าหมองคือการเป็นโสเภณี เพราะบรรลุโสดาปัตติผลก็ได้ตั้งสลากพัดแปดที่ ทำบุญทุกวันถวายสลากพัดให้พระจับสลากและมารับอาหารเนี่ย ไว้เพื่อพระสงฆ์ตั้งแต่ต้นมาภิกษุแปดรูปก็มาที่เรือนของนางเป็นประจำนางสิริมา กล่าวคำเป็นต้นว่าโปรดรับเนยใสโปรดรับนมสดนี่อาหารชั้นดีเยี่ยมสมัยนู้นนะไม่ใช่ <laughs> อะไรอะ เค เอฟ ซี หรือว่า อะไรอะ ที่เรา ว่าสุดยอดกันนะนะมันไม่ใช่ แล้วบรรจุบาตรของภิกษุเหล่านั้นจนเต็ม ของที่ภิกษุรูปหนึ่งได้ไปก็พอแก่ภิกษุสามรูปสี่รูปบ้างนางถวายบิณฑบาตโดยจ่ายเงินสิบหกกหาปณะทุกวัน ต่อมาวันหนึ่งภิกษุรูปหนึ่งฉันสลากพัดแปดที่ในเรือนของนางแล้วกลับไปยังวิหารแห่งหนึ่ง ไกลออกไปสามโยชน์ ครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายก็มาถามภิกษุรูปนั้นซึ่งมาใหม่นะ ซึ่งมานั่งในที่ปฏิบัติพระเถระเวลาเย็นว่าผู้มีอายุท่านรับภิกษาที่ไหนจึงมาที่นี่ ภิกษุนั้นก็ตอบว่าผมฉันสลากพัดแปดที่ของนางสิริมาภิกษุทั้งหลายก็ถามว่า ผู้มีอายุนางสิริมาถวายสลากพัดอันเป็นที่น่าพอใจอยู่หรือ ภิกษุนั้นจึงพรรณนาคุณของนางว่า ผมไม่อาจจะพรรณนาอาหารของนางได้ว่ามันยอดเยี่ยมแค่ไหน นางถวายแต่ของประณีตเหลือเกินของที่ภิกษุรูปหนึ่งถวายมากซะอีกได้ไปก็พอแก่ ภิกษุสามรูปสี่รูปบ้างแต่สุดยอดคือการเห็นนางต่างหาก ที่ยอดเยี่ยมกว่าไทยธรรมของนางโอ้อะไรจะปานนั้นไม่ต้องไปได้รับบิณฑบาตหรอกแค่เห็นนางก็สุดยอดของยอดสุดแล้ว ก็หญิงนั้นงามอย่างนี้งามอย่างนี้งามอย่างนี้โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นเราจะ เอาอะไรดีเนาะ จะไปรับอาหารหรือจะไปดูนาง แต่น่าจะสวย อย่างที่ว่านี่แหละ ลำดับนั้นภิกษุรูปหนึ่งฟังคำพรรณนาคุณของนางสิริมานั้นแล้วแม้ไม่ได้เห็นตัวก็เกิด สิเนหารักใคร่โดยเพียงได้ยินเท่านั้นโอ้ตัณหามันมีอานุภาพ มหัศจรรย์นะซ่านไปในอารมณ์ ก็คิดว่าเราควรจะไปดูนางในที่นั้นจึงบอกพรรษาสุดท้ายของตนแล้ว ถามภิกษุรูปนั้นถึงลำดับของตนฟังคำของภิกษุรูปนั้นว่าท่านผู้มีอายุพรุ่งนี้ท่าน เป็นสังฆเถระจักได้สลากภัตแปดที่ในเรือนหลังนั้นถ้าท่านไปเนี่ยที่วัดแล้วก็ได้เลยเป็นหัวหน้าเลย แล้วก็ถือบาตรจีวรออกไปในทันใดนั่นเองพออรุณขึ้นตอนเช้าตรู่ก็เข้าไปยืนยังโลงสลากเป็นสังฆเถระ ได้สลากภัตแปดที่ในเรือนนางในเวลาที่ภิกษุ ซึ่งฉันเมื่อวันวานกลับไปแล้ว โรคได้เกิดขึ้นในร่างกายของนางอ้าว น่าไม่เกรงใจกันบ้างเลยนะก็นางสวยอย่างนี้ทำไมไอ้โรคต่างๆมันไม่รักนางบ้างมันเกลียดนางทำไมมันเข้ามาทำร้ายโจมตีส่งพยาธิ กองทัพเข้ามาซะแล้วนี่ เพราะฉะนั้นนางจึงเปลื้องเครื่องประดับนอนอยู่ขณะนั้นเหล่าทาสีเห็นภิกษุมา เพื่อรับสลากภัตแปดที่จึงบอกนางนางก็ไม่อาจจะไปรับบาตรด้วยมือตนเองหรือนิมนต์ให้ท่านนั่งได้จึงได้สั่ง เหล่าทาสีว่าแม่คุณเอ๋ยพวกเจ้าจงรับ บาตรนิมนต์ให้ท่านนั่งให้ท่านดื่มข้าวต้มแล้วถวายของเคี้ยว สองมือนะเนี่ยถวายข้าวต้มฉันซะก่อนแล้วก็ถวายของเคี้ยวเวลาอาหารจงบรรจุอาหารให้เต็มแล้วถวาย ไม่ใช่ถวายมื้อเดียวนะถวายสองมื้อเลย ฉันข้าวต้มไปก่อนแล้วก็ข้าวสวยและอาหารอย่างดีเยี่ยม ให้เต็มบาตรแล้วให้ท่านไปฉันตามสะดวกนะ ทาสีเหล่านั้นรับคำว่าเจ้าข้าแม่นายแล้วนิมนต์ให้ท่านเข้าไปให้ดื่มข้าวต้มถวายของเคี้ยว เวลาอาหารก็บรรจุอาหารเต็มบาตรแล้วบอกแก่นางนางกล่าวว่าพวกเจ้าจงช่วยกัน พยุงเราไปเราจักไหว้พระผู้เป็นเจ้า ทาสีเหล่านั้นช่วยกันพยุงนางเข้าไปหาภิกษุทั้งหลายนางไหว้ พวกภิกษุทั้งหลายทั้งที่เรือนร่างสั่นเทาอยู่โอ้เป็นโรคอะไรเนาะโรคสั่น เอ่ออย่างนี้ ภิกษุนั้นดูนางแล้วก็คิดว่านางป่วยอยู่รูปยังงามถึงเพียงนี้เวลานางไม่ป่วยประดับด้วยอาภรณ์ครบถ้วนจากงามสักเพียงไหน เออ ไม่รู้อายุเท่าไหร่นะ น่าจะสักสี่สิบมั้งสี่สิบยังแจ๋วนะขณะนั้นกิเลสที่สะสมไว้หลายโกฏปีของภิกษุนั้นก็ฟุ้งขึ้นภิกษุนั้นไม่รู้ตัวไม่อาจฉันอาหารได้ ถือบาตรกลับวิหารปิดบาตรแล้วเก็บไว้ณที่แห่งหนึ่ง คลี่ชายจีวรลงปูนอน ขณะนั้นภิกษุผู้สหายรูปหนึ่งแม้อ้อนวอนก็ไม่อาจให้เธอฉันอาหารได้ภิกษุนั้นไม่ยอมฉันอาหาร เพราะว่าคิดถึงนางสิริมา ความอิ่มในกามไม่มีในโลก เวลาเย็นวันนั้นนั่นเองนางสิริมาก็ตายโอ้ อะไรจะป่านนั้นถ้าเราไปบิณฑบาตแล้วคนใส่บาตรตายอ่ะ เราจะรู้สึกยังไงเนี่ย พระราชาทรงส่งข่าวไปทูลพระศาสดาว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนางสิริมาน้องสาวของหมอชีวกตายแล้วพระเจ้าข้าโอ้ ลูกของนางสารวดีเนาะ ตายซะแล้วเสียดายไหมเนี่ยต้องเสียดายแน่ๆคนสวยตายเนี่ยคนไม่สวยคนขี้เหร่ตายก็ตายไป พระศาสดาทรงทราบข่าวนั้นแล้วทรงส่งข่าวไปถึงพระราชาว่าอย่าเพิ่งทำชาปนกิจสิริมาอย่าเพิ่งเผาศพขอได้โปรดนำไปป่าช้าผีดิบให้วางนอนไว้รักษาไว้โดยวิธีที่ฝูงกาเป็นต้นจะไม่จิกกินพระราชาก็ทรงปฏิบัติตามนั้น ล่วงเวลาไปสามวันพระก็ยังไม่ลุกเลยนะตามลำดับวันที่สี่ร่างของนางก็พองขึ้นราวหนอนชัยออกจากปากแผลทั้งเก้าทั่วเรือนร่างก็เป็นเหมือนหม้อข้าวสาลีแตกพระราชาก็โปรดให้ตีกลองเปล่าประกาศไปในพระนครว่า ยกเว้นเด็กเฝ้าบ้านเสียคนที่ไม่มาดูนางสิริมาต้องเสียค่าปรับไหม แปดกหาปณะน่าจะแปดหมื่นนะ แล้วทรงส่งข่าวไปทูลพระศาสดาว่าข่าวว่าพระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขจะเสด็จมาดูนางสิริมา พระศาสดาจึงตรัสบอกภิกษุทั้งหลายว่าจะไปดูนางสิริมา ภิกษุหนุ่มแม้รูปนั้นไม่ยอมฟังคำของใคร นอนอดอาหารอยู่สี่วันอาหารในบาตรก็บูดบาตรก็ขึ้นสนิม โอ้เสียดายอาหารนะ ภิกษุรูปนั้นถูกเพื่อนภิกษุเข้าไปหาพูดว่าท่านพระศาสดาจะเสด็จไปดูนางสิริมานะแม้จะถูกความหิวครอบงำสี่วันไม่ได้กินข้าว แต่พอได้ยินเพื่อนภิกษุออกชื่อว่าสิริมาก็รีบลุกขึ้นถามว่าท่านพูดอะไร ถูกเพื่อนภิกษุกล่าวว่าพระศาสดาจะเสด็จไปดูนางสิริมาตัวท่านจะไปไหมเล่า ก็ตอบว่าไปสิครับโอ้ยนอนคิดมาถึงสี่วันแล้วจะไม่ไปยังไงแล้วเทอาหารทิ้งล้างบาตร เก็บใส่ถลกบาตรไปพร้อมกับภิกษุสงฆ์พระศาสดามีหมู่ภิกษุแวดล้อมประทับยืนอยู่ข้างหนึ่ง ทั้งภิกษุณีสงฆ์ทั้งราชบุรุษทั้งอุบาสกบริษัทบริษัทก็แปลว่ากลุ่มชนนะนะทั้งอุบาสิกาบริษัทมายืน กันอยู่คนละด้านพระศาสดาตรัสถามพระราชาว่าถวายพระพรมหาบพิตรนั่นใคร พระราชาพิมพิสารทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญน้องสาวของหมอชีวกชื่อสิริมาพระเจ้าค่ะ พระศาสดาตรัสถามว่านั่นสิริมาหรือพระราชาทูลว่าพระเจ้าค่ะ พระศาสดาตรัสว่าถ้าอย่างนั้นโปรดให้ตีกลองป่าวประกาศไปในพระนครว่าคนทั้งหลายจงให้ทรัพย์พันแล้วรับสิริมาไปโอ้โหพระราชาตรัสสั่งให้ปฏิบัติตามนั้นบรรดาคนเหล่านั้นไม่มีแม้แต่คนเดียวที่จะพูดว่าฉันรับพระราชาจึงกราบทูลพระศาสดาว่าไม่มีคนรับพระเจ้าข้าเอาไหมล่ะ ศพเน่าแล้วหนอนขึ้นแล้ว พระศาสดาตรัสว่าถ้าอย่างนั้นก็จงลดราคาลงมาเถิดมหาบพิตรพระราชา ก็ให้ตีกลองป่าประกาศว่าใครให้ทรัพย์ห้าร้อย นะก็จงรับสิริมาไปก็ไม่ทรงเห็นใครๆที่จะรับก็ให้ตีกลองป่าประกาศลดไปเรื่อย นะสองร้อยห้าสิบไป จนถึงหนึ่งกหาปณะครึ่งปหาคณะหนึ่งบาทหนึ่งมาศกหนึ่งกากนิกให้เปล่าๆเลยบรรดาคนชนเหล่านั้น ก็ไม่มีใครพูดว่าฉันรับฉันรับนะ แต่สตังค์อะ <laughs> เอานะแต่ศพไม่เอา พระราชาจึงกราบทูลว่าให้เปล่าๆก็ไม่มีคนรับพระเจ้าข้าพระศาสดาทรงแสดงว่าภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงดูมาตุคามซึ่งเป็นที่รักของมหาชน แต่ก่อนคนทั้งหลายในพระนครนี้ให้ทรัพย์หนึ่งพันกหาปณะ จึงได้นางไปแค่หนึ่งวันบัดนี้ให้เปล่าๆก็ไม่มีคนรับไหนก็บอกว่าของฟรีไม่มีในโลกไง เนี่ย นางสิริมานี่แหละฟรีไม่เห็นมีใครเอาเลย ของฟรีๆแท้ๆนามรูปเห็นปานนี้ถึงความสิ้นไปเสื่อมไปเป็นธรรมดาถูกประดับด้วยเครื่องประดับภายนอก ก็ยังมีแผลโดยปากแผลทั้งเก้าอันกระดูกสามร้อยท่อนสร้างเป็นโครงทำให้เดือดร้อนอยู่เป็นประจำ คนส่วนมากคิดอยากได้ เพราะมหาชนผู้เขลา พวกเดียวคิดอย่างมากเป็นอัตภาพ ที่ไม่ยั่งยืนนะคนส่วนมากเป็นเหมือนคนตาบอดนะ อ่าเป็นเรื่องจริงนะอันทาภูโตอายังโลโกตนุเกทาวิปัสสติสกุโนชาอลมุตโตวะอโปสขายคัจฉติ สัตว์โลกเหมือนคนตาบอด น้อยคนจะเห็นแจ้งอริยสัจสี่น้อยคนจะได้ไปสวรรค์เหมือนนกตัวที่หลุดจากตะข่ายมีน้อยตัวฉะนั้น พระศาสดาได้ตรัสพระคาถาว่า เธอจงดูอัตภาพที่ไม่มีความยั่งยืนไม่มีความมั่นคง อันกรรมทำให้วิจิตรแล้วไอ้ที่สวยเนี่ยเพราะกรรมเพราะบุญนะ มีกายเป็นแผลแต่กระนั้นมันก็ทำให้ไม่ได้สวยหมดทั้งตัวหรอกก็ยังมีกายเป็นแผลมีกระดูกเป็นโครงร่าง อันอาดูลคือมีทุกข์นะที่มหาชนคิดอยากได้ ไอ้ที่เราอยากได้ที่สุดก็คือไอ้นี่แหละ ผู้หญิงก็อยากได้ผู้ชายผู้ชายก็อยากได้ผู้หญิงนี่แหละแต่ต้อง <laughs> มีชีวิตอยู่นะ จบเทศนาภิกษุที่คิดรักนางสิริมาก็ได้ปราศจากฉันทราคะเจริญวิปัสสนาแล้วก็บรรลุพระอรหันต์ สัตว์ประมาณ แปดหมื่นสี่พัน ได้ตรัสรู้ธรรมสมัยนั้น สิริมาตายแล้วนะเกิดเป็นเทพกัญญา ตรวจดูความสำเร็จแห่งสมบัติของตน ขณะตรวจดูว่านางมาจากไหนก็เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้ามีภิกษุสงฆ์แวดล้อมประทับยืนอยู่และ หมู่มหาชนประชุมกันใกล้เรือนร่างของตน ในอัตภาพก่อนจึงมีเทพกัญญาบริวารห้าร้อยห้อมล้อมมาปรากฏกายพร้อม กับรถทิพย์อีกห้าร้อยคันลงจากรถแล้วมีบริวารตามมาถวายบังคม พระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วยืนประคองอัญชลีอยู่สมัยนั้นท่านพระวังคีสะยืนอยู่ ไม่ไกลจากพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าขอพระองค์ข้าพระองค์ขอประทานอนุญาตถามปัญหากันนางข้อหนึ่ง พระศาสดาตรัสว่าวังคีสะจงถามปัญหาตามถนัดเถิดท่านพระวังคีสะจึงได้ถาม นางสิริมาว่า ม้าทั้งหลายของท่านเทียมรถแล้วประดับอย่างเยี่ยมก้มหน้าผ่านอากาศไปมีกำลังว่องไว ม้าเหล่านั้นเทียมรถห้าร้อยอันบุญกรรมเนรมิตแล้วดุจถูกนายสารถีเตือนแล้วย่อมตามท่านไปท่านนั้นประดับองค์แล้ว สว่างไสวคล้ายดวงไฟกำลังโชติช่วงยืนอยู่บนรถอันเพลิดเพลิน แน่เทพธิดาผู้อาองค์หน้าผู้น่าชมมองไม่เบื่ออาตมาก็ถามท่าน ท่านมาจากเทพหมู่ใดจึงมาเฝ้าพระพุทธเจ้าผู้ที่ไม่มีใคร ประเสริฐยิ่งกว่า ก็น่าถามเหมือนกันนะ น่า ดู น่าชมอย่างยิ่งด้วยสมบัติอันเป็นทิพย์เทวดาถูกพระเถระถามแล้วเมื่อจะแนะนำตนจึงกล่าวว่า บัณฑิตทั้งหลายกล่าวถึงเทพหมู่ใดขอเหล่าเทพผู้เลิศด้วยกามมากามเป็นทิพย์ ว่าเป็นเทพผู้ยอดเยี่ยมเทพหมู่นั้นยินดีด้วยกามสมบัติที่เนรมิตแล้วเนรมิตแล้วดิฉันเป็นเทพอัปสรที่มีวรรณะงาม มาจากเทพหมู่นั้นมาในมนุษยโลกนี้ก็เพื่อจะถวายบังคมพระพุทธเจ้าผู้ที่ไม่มีใครประเสริฐยิ่งกว่า เทพหมู่ไหนล่ะ เป็นเทพชั้นนิมมานรดีนะ พระเถระประสงค์จะให้นางกล่าวถึงภพก่อนบุญที่ทำในภพนั้นและลัทธิความเชื่อของนางจึงกล่าวว่า ชาติก่อนแต่จะมาในที่นี้ท่านได้ประพฤติสุจริตกรรมอะไรไว้เพราะบุญอะไรท่านจึงมียศนับไม่ได้จำเริญสุข ฤทธิ์ของท่านไม่มีฤทธิ์ใดๆประเสริฐยิ่งกว่าและเหาะไปในอากาศได้ทั้งวรรณะ ของท่านก็รุ่งโรจน์ไปทั่วสิบทิศนาเทวดาท่านมีทวยเทพห้อมล้อมสักการะท่านจุติคือตายมาจากที่ไหนจึงมาสู่สุคตินี้หรือท่านได้ทำตามโอวาทานุสาสนีของศาสดาองค์ใดหากท่านเป็นพุทธสาวิกาไซก็ท่านได้โปรดบอกอาตมาด้วย ก็ ถามที่น่าถามนะ ท่านทำตามคติด้วยการรับโอวาทานุสาสนีในศาสนาคือทำวินัยของศาสดาองค์ใดนะ หรือตั้งอยู่ในคำพร่ำสอนของศาสดา องค์ใด ครั้นถามลัทธิของนางโดยไม่เจาะจงแล้วก็ถามเจาะจงอีกว่า ท่านเป็นพุทธสาวิกา เพราะมีความหมายว่าเกิดในที่สุดแห่งการฟังธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ชื่อว่าพุทธะเพราะตรัสรู้ญาณธรรมทุกอย่างโดยพระสยัมภูญาณโดยประจักษ์ประดุจรู้แจ้งผลมะขามป้อมบนฝ่ามือ สาวิกาก็คือผู้สำเร็จประโยชน์ในการฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเทวดาเมื่อจะบอกข้อที่พระเถระถามอย่างนี้จึงได้กล่าวคาถา เหล่านี้ว่าดิฉันเป็นปริจาริกา นางบำเรอของพระราชาพระเจ้าพิมพิสารอืม ผู้ทรงคุณอันประเสริฐทรงมีสิริในมหานครซึ่งสถาปนาไว้อย่างดี ในระหว่างภูเขาดิฉันมีความชำนาญด้วยศิลปะการฟ้อนรำขับร้องอย่างเยี่ยมคนทั้งหลายในกรุงราชคฤห์รู้จักดิฉันในนามว่า สิริมา อืมพระพุทธเจ้าผู้องอาจกว่าผู้เป็นฤาษีทรงแนะนำเวนยสัตว์ได้ทรงแสดงความไม่เที่ยงแห่งทุกขสัจก็คือชีวิต ซึ่งประกอบด้วยอุปาทานขันธ์ห้าของพวกเรานี่แหละ มันไม่เที่ยง และสมุทัยสัจ ก็คือตัณหามันทำให้เกิดความทุกข์นี่แหละ ทรงแสดงทุกขานิโรธสัจจะพระนิพพานความดับทุกข์อันเที่ยงแท้ อันไม่มีปัจจัยปรุงแต่งและทรงแสดงมรรคสัจที่ไม่คดคือตรงนะเป็นทางตรงตรงพระนิพพานนะทางเกษมแก่ดิฉันดิฉันครั้นฟังอมตะบททางไม่ตาย ที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่งคือพระนิพพานซึ่งเป็นคำสอนของพระตถาคตผู้ไม่มีผู้อื่นประเสริฐกว่าแล้วเป็นผู้สำรวม อย่างเคร่งครัดในศีลทั้งหลายดำรงมั่นอยู่ในธรรมที่พระพุทธเจ้าผู้เลิศกว่านรชนทรงแสดงไว้แล้วครั้น ดิฉันครั้นรู้จักบทอันปราศจากกิเลสตุดธุลีซึ่งปัจจัยปรุงแต่งมิได้ก็คือนิพพาน ที่พระตถาคตผู้ไม่มีผู้อื่นประเสริฐกว่าทรงแสดงไว้นั้น ดิฉันจึงได้สัมผัสสมาธิอันเกิดจากความสงบในอัตภาพนั้นเองก็คือเป็นพระโสดาบัน อันนั้นเป็นความแน่นอนแห่งมรรคผลอันเยี่ยมสำหรับดิฉันดิฉัน ครั้นได้อมตะธรรมอันประเสริฐอันทำให้แปลกจากปุถุชนแล้วเปลี่ยนจากปุถุชนเป็นอริยะนะ อริยชนมีความเชื่อมั่นโดยส่วนเดียวบรรลุคุณพิเศษเพราะตรัสรู้หมดความสงสัยหมดวิจิกิจฉากิเลสจึงเป็นผู้ที่ชนเป็นอันมากบูชาแล้วได้เสวยความร่าเริงความยินดีไม่น้อย โดยประการดังกล่าวมานี้ดิฉันจึงเป็นเทพธิดาผู้เห็นอมตะธรรมเป็น สาวิกาของพระตถาคตผู้ไม่มีผู้อื่นประเสริฐกว่าเป็นผู้ได้เห็นธรรม เป็นผู้ตั้งอยู่ในผลขั้นแรกเป็นโสดาบันทุกขติเป็นอันไม่มีอีกนี่โสดาบันดียอดเยี่ยมอย่างนี้ไอ้ที่เราเป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระเจ้าราชาเป็นประธานาธิบดีน่ะ ไม่ได้ป้องกันทุกขติได้เลย กลับจะเป็นเหตุให้ไปทุกขติได้ง่ายซะอีก ดิฉันนั้นมาเพื่อถวายบังคมพระตถาคตผู้ไม่มีผู้อื่นประเสริฐกว่าและเพื่อนมัสการภิกษุทั้งหลายที่น่าเลื่อมใสผู้ยินดีในธรรม ฝ่ายกุศลและเพื่อจะนมัสการสมาคมของสมณะอันเกษมดิฉัน เป็นผู้มีความเคารพในพระธรรมราชาผู้ทรงพระสิริ ดิฉันครั้นได้เห็นพระมุนีแล้วก็ปลื้มใจอิ่มเอิบขอถวายบังคมพระตถาคตผู้เลิศกว่านรชน และทรงเป็นสารถีฝึกคนที่ควรฝึกผู้ทรงตัดตัณหาเสียได้ทรงยินดีในกุศลธรรมทรงแนะนำเวไนยสัตว์ให้พ้นทุกข์ทรงอนุเคราะห์สัตว์โลกด้วยประโยชน์เกื้อกูลอย่างยิ่ง อธิบายสักนิดหนึ่งนะคำว่าสิริเนี่ย สิริก็เป็นชื่อของพุทธิคือความรู้แล้วก็เป็นชื่อของบุญ แปลว่า บุญก็ได้แปลว่าความรู้ก็ได้หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือสมบัติมีความสง่างามแห่งเรือนร่างเป็นต้นอันบังเกิดเพราะบุญความสง่าของเรือนร่างก็เรียกว่าสิริ เพราะอาศัยบุญที่ทำไว้หรืออันบุญที่ทำไว้อาศัยให้เกิด ไอ้ความสวยงาม สิรินั้นมีอยู่แก่พระราชานั้นพระราชานั้นจึงทรงชื่อว่า สิริมา พระราชาผู้ทรงมีพระสิริพระองค์นั้น ก็คือมีบุญนะนะมีความสง่างาม ก็เป็นเรื่อง น่าเลื่อมใสนะ คำว่าได้สัมผัสสมาธิอันเกิดจากความสงบ ได้แก่สัมผัสคือบรรลุโลกุตระสมาธิที่เป็นสมถะฝ่ายปรมัตถ์เพราะสงบ เพราะระงับคือโดยตัดธรรมฝ่ายข้าศึกได้เด็ดขาด ก็คือโสดาปัตติมรรคนั่นแหละ แล้วก็โสดาปัตติผลก็พีว่าขณะใดตรัสรู้ด้วยการทำให้แจ้งซึ่งนิโรธ ขณะนั้นนั่นแหละก็เป็นอันตรัสรู้ด้วยการเจริญมรรคก็เพื่อจะแสดงการรู้ทะลุปรุโปร่งซึ่งอารมณ์คือพระนิพพานถ้าไปเป็นเหมือนเหตุที่ การรู้ทะลุปรุโปร่งด้วยภาวนาสำเร็จเป็นเบื้องต้นเทวดาจึงกล่าวว่านะ ดิฉันรู้จักบทอันปราศจากกิเลสดุจธุลีซึ่งปัจจัยปรุงแต่งมิได้ที่พระตถาคตผู้ไม่มีผู้อื่นประเสริฐกว่าทรงแสดงไว้นั้น ดิฉันจึงได้สัมผัสสมาธิอันเกิดจากความสงบในอัตภาพนั่นเองนี่ สิริมาเทพธิดาครั้นประกาศความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยโดยมุ่งประกาศลัทธิของตนอย่างนี้แล้ว ก็ถวายบังคมพระมีพระภาคเจ้าและพระภิกษุสงฆ์ทำประทักษิณเวียนขวาแล้วกลับไปยังเทวโลกตามเดิม พระมีพระภาคเจ้าทรงทำเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นนั่นแหละให้เป็นเหตุเกิดเรื่องแล้วทรงแสดงธรรมจบเทศนาภิกษุผู้กสันได้บรรลุพระอรหันต์ เรานี่ก็รักซากศพนะ ตัวเองเป็นซากศพก็ไม่พอรักไม่พอรักซากศพคนอื่น พระธรรมเทศนานั้นได้เกิดประโยชน์แก่บริษัทที่อยู่พร้อมหน้ากันด้วย สิริมาวิมานก็จบลงด้วยประกาศฉนี้ก็ขอให้พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สักหนึ่งคาถา ได้เจริญรุ่งเรืองให้ความสว่างเป็นที่พึ่ง นำประโยชน์สุข ของอริยทรัพย์มีศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะสุตตะจาคะปัญญาให้ท่านทั้งหลายได้เห็นแจ้งอริยสัจสี่สิ้นอาสวะกิเลสถึงพระนิพพานด้วยกัน ทุกท่านเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังขิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนรโสยถา มณิโชติรโสยถาสพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุ มาเตภวัตวันรายาสุขีติกายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันตุ อายุวันโดสุขังพลัง คารโวจนิวัตโตจะสันตุติจกตัญญุตา กาเลนะธรรมัสสวนังเอตมังคลมุตตมัง เทอัตลัทธาสุขิตา วิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสาสเพยติภุ นัญญตระโพชาตปสานัญญตระอินทรียสังวรานัญญตระสัพพเพนิสักขา โสถิงปัสสามิปานินังภวตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสถีภวันตุเต สาธุสาธุสาธุ